ใครที่กำลังมีผิวหน้าหมองคล้ำ ไม่สดใส มีทั้งสิวรอยสิวฝ้ากระจุดด่างดำหรือว่าผิวพรรณเนี่ยนะคะ ไม่เต่งตึงไม่กระชับไม่สดใส วันนี้ค่ะนุ่นมีตัวช่วยดีๆ ที่อยากจะมาแนะนำเพื่อนๆค่ะนั่นก็คือเจ้าตัวนี้เลย เป็นสบู่ของ HAPCEN นะคะ เป็นสบู่มะเขือเทศค่ะ ใส่ไส้กวาวเครือขาว ตัวนี้นะคะบอกเลยค่ะว่าปังมาก
เจ้าสบู่ตัวนี้เนี่ยนะคะให้ผลลัพธ์ 2 in 1 กันเลยทีเดียวค่ะ ที่จะช่วยให้ผิวของเราเนี่ยนะคะขาวกระจ่างใสอย่างเป็นธรรมชาติ และช่วยให้ผิวของเราเด้งเด็กอีกด้วยค่ะ ใช้เป็นประจำทุกวันนะคะ สังเกตได้เลยค่ะว่าใบหน้าของเราเนี่ยจะสดใสมากยิ่งขึ้นพวกสิวรอยสิวต่างๆ ก็แลดูจางลงด้วยค่ะ ไม่ทำให้ผิวหน้าแห้งตึงด้วย หรือจะเอามาอาบฟอกผิวกายก็ทำให้ผิวเด้งเด็กไม่แพ้กันค่ะ
เรียกได้ว่าครบจบในก้อนเดียวจริงๆเลยค่ะ ใช้ได้ทั้งผิวหน้าและก็ผิวกายเนี่ยนะคะ บอกเลยค่ะว่าถ้าใครใช้แล้วนะคะ รับรองค่ะจะติดใจแน่นอนนี่นะคะ ผิวสว่างใสออร่าแบบนี้เลย ผิวหน้าก็จะเนียนขาวกระจ่างใสอย่างเป็นธรรมชาติ ใช้เวลาไม่นานด้วยค่ะ เพื่อนๆคนไหนที่สนใจเนี่ยนะคะ ลองไปหาซื้อมาใช้กันดูนะคะ รับรองค่ะจะติดใจไม่ผิดหวังแน่นอน